โน่นด้านหลังผมโน่นเพื่อนบ้านนะครับผมอยู่บนทางหลวงชนบทนะครับนี่ไฟฟ้า สามเฟสสองเฟสมีทั้งนั้นเลยนะครับสองข้างทางเลย นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านสวนหลังนี้ครับผม หลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ติดทางหลวงชนบทนะครับมาจากกรุงเทพล้อไม่เปื้อนแน่นอนแปลงนี้นะครับไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป พูดคุยกับเจ้าของบ้านนะครับ นี่ หลังนี้เลยครับสวยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในรั้ว แปลงนี้กันครับนี่บ้านหลังนี้อ้าวเฮียเดินมาแล้วครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ อ่าขออนุญาตให้เฮียเดินพูดคุยไปกับผมนะครับ
ครับ
อ่า
เดินชมได้เลยครับทุกซอกทุกมุมเนี่ยนะครับอ่าได้เลยครับ
ใช่ไหมครับ นี่
อันนี้เราที่เราเห็นต้นอยู่เนี่ยเป็นต้นอินทผลัมนะครับ
เฮีย อ่า เนี่ยนะครับทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งอายุต้นหนึ่งก็สามปีกว่า
ติด
เก็บเกี่ยวผลผลิตละ
ครับ
สองปีนะครับ
อ๋อครับครับ
ปีหนึ่งเขาจะออกแค่ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราอยู่ระหว่างเตรียมต้นบำรุงต้น
อ๋อครับ
นะครับบำรุงอยู่ประมาณ สามสี่ เดือน
ครับ
นะครับ สามสี่เดือนนะครับ
อ่า มันออกลูกยังครับเฮีย
เออออกมาปีที่สองแล้วครับมันออกอยู่ทั้งหมดอยู่สิบหกต้น
โอ้โหเยี่ยมเลย
ก็อันนี้ลงก่อน
ดูแล ครับดูแลรักษายากไหมครับเฮียเนี่ย
ก็ไม่ยากครับ เพราะว่าถ้าเราศึกษามาก่อนนะครับ แล้วเราก็ดูแลตามขั้นตอนของเขาก็จะไม่ลำบากอะไรมาก
อ๋อครับครับอ่ะ
นะครับก็ดูแลก็ง่าย
อันนี้อะไรครับนี่
นะครับ
นี่อะไรครับนี่ที่เห็นเนี่ย
อ่าอันนี้ผมเป็นเป็นในเขาเรียกว่าศาลาอเนกประสงค์
อ๋อครับ
นะครับแล้วที่จอดรถ
ครับ
ก็ทำแบบง่ายๆอะครับ
ครับโอ้ยพื้นที่กว้างด้วยนะครับนี่โอ้ด้านหน้าก็มีอินทผลัมนะครับเฮีย
นะครับ โอ้ครับ ครับอันนี้เราจะมีหลายสายพันธุ์นะ
อ๋อครับ
คือที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นโคเนซี่นะครับลูกสีแดง
อืมอืม ครับ
แล้วก็นี้ก็เป็นบาคีแดง
อ๋อ ครับเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะ
บาคีแดงเนี่ยสองต้นอ่าบาคีแดงเนี่ยสองต้น
นะครับ
ซึ่งปีนี้ออกละ
ครับ
อ่าปีนี้ออกแล้วนะครับ
มีสปริงเกอร์ด้วยแล้วครับเฮีย
อ่ามีฮะอันนี้เราเป็นระบบน้ำซึ่งเราจะวางไว้นะครับ
โอ้ ครับ โอ้ทุกต้นเลยใช่ไหมครับเฮีย
นะครับ ทุกต้นเลยผ่าน
ว้าวนะครับเฮีย
ให้น้ำผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
อ่ะ
นะครับอินเทอร์เน็ต
ตอนนี้เราเราอยู่กันที่ไหนครับเฮีย
อันนี้อยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะครับตำบลรางสาลี่
ครับ
บ้านแปดหลัง
โอเค
จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วเป็นโฉนดอะไรครับ
เป็นนสสี่จอคุดแดงอะครับ
ที่เนี่ย
อันนี้ก็พร้อมโอนได้นะครับ
อ๋อ นะครับ
พร้อมโอนได้เลย
อ๋อ เฮียขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะครับ อันนี้ผมขายสามล้านแปดนะครับ
อ่าพร้อมโอนไหมครับ
เออ
พร้อมโอนไหม
เออ เอาผมให้พร้อมโอนแล้วกันครับ
อ่า โอเคขอบคุณมากนะครับ
อ่าให้พร้อมโอน นะครับ
เดี๋ยวเฮียช่วยอธิบายอ่าบ้านหลังนี้ผมหน่อยด้านหน้าเนี่ยครับเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยด้านหน้านี่ครับ
คือคือบ้านหลังนี้ผมท้าความก่อนว่าคือผมสร้างมาเนี่ยด้วยด้วยความรักแล้วอีกอย่างหนึ่งผมมากับภรรยาสองคนอยู่ด้วยกัน
ครับ โอ้เยี่ยมครับ
กะว่าอยู่หลังเกษียณ
อ่าอ่า
นะครับ
ครับ
แต่ด้วยที่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมสร้างมาเนี่ยนะครับผมใช้แบบของกทม
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็ลงเข็มสร้างตามมาตรฐานเลย
โอ้ครับ
นะครับแล้วก็ขอแบบบ้านทางอบตเป็นที่เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย
อืมครับครับ
นะครับ
อืม
บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ยกสูงยกระดับถ้าที่เห็น
โอ้ยกด้วยนี่นะครับ
เห็นไหมครับระดับล่างนี้ที่จะเห็นเนี่ยคือเรายกระดับตัวบ้าน
โอ้ครับครับ
ดังนั้นบ้านเราทำเหมือนบ้านสองชั้นแต่จริงๆเป็นบ้านชั้นเดียว
อ่า อืมครับผม
นะครับแต่เราจะมีใต้ถุน
อ่า
ใต้ถุนนะฮะเป็นโรงห้องเก็บของได้
ครับ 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 โอ้เห็นอยู่ครับ
ห้องเก็บของนะครับมันจะเป็นระบบมีปั๊มลงปั๊มน้ำ
อ่า ครับ
นะครับส่วนเสาตรงนี้มันก็จะเป็นเสา
อ่าอ่าอ่าเนี่ยครับนี่นะ
ครับอันนี้เป็นเสาไฟนะครับเป็นระบบจานบินแอลอีดี
นี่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 
อัตโนมัติ
ครับครับโอเค
นะครับกลางคืนมันก็จะติด ติดหมดรอบบ้านเลย
ครับอ๋อมีไรเสารอบบ้านเลยนะใช่ไหมครับ
รอบบ้านหมด ใช่ใช่ครับเรื่องความปลอดภัยเราก็จะมีใส่เหล็กดงเหล็กดัด
อ่า ครับ
แล้วก็กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดมีรอบบ้านใช่ไหมกี่ตัวครับเฮีย
อ่า ใช่ อันนี้รอบสวนเลยทั้งบ้านเลยทั้งหมดสิบหก้ตัว
โอ ครับครับ ตรงนี้ก็มีนะ
อ่านี่อ่าตรงนี้มันก็จะมีตรงเสาไฟฟ้า
อ่า ตรงเสาไฟฟ้านู่นอ่า
อ่าเสาไฟฟ้านู่น
เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ครับ
อ่า
บ้านหลังเนี้ยเราสร้างเอ่อตอนประมาณปี
ครับ
ห้าสาม ห้าสองห้าสามเรื่องเราเราเนี่ยครับห้าสามเนี่ยเป็นเราเรา
ห้าสาม มีกี่ห้องครับเฮีย
อันนี้ไม่มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว
ครับ ครับ ห้องครัวอยู่ตรงนี้
ห้องครัวอยู่ด้านหลังนี่แหละครับที่ตรงเสาไฟนี่แหละครับอ่า
อ๋อ ครับครับครับพร้อมห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ห้องน้ำก็อยู่ติดตรงนี้แหละครับอันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง
แล้วก็ห้องนอน แล้วข้างหน้าเนี่ย
แล้วห้องโถงเป็นห้องโถงนั่นเป็นห้องอาหาร
หน้าต่างข้างหน้านะครับ อ๋อครับครับ
มีแอร์สามตัว
ครับครับ
อ่าแอร์ใหม่สามตัวนะครับ
วันนี้เราเข้าไปดูในบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่า
คือคือคือลองอธิบายให้ผมฟังนิดนึง
เอ่ออันนี้เพราะว่าสาเหตุที่เรายังอาศัยอยู่
ครับ โอเค
แล้วเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเราเราแบบว่าไปกลับ
ครับ อ่า
นะครับดังนั้นทรัพย์สินของมีค่าอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็เลยต้องขออนุญาตปิดบังไว้ก่อน
ครับครับ
แต่ถ้าท่านสนใจหรืออะไรยังไงเนี่ยจะซื้อจริงๆก็เข้ามาดูที่ ที่ตัวบ้านได้นะครับ
อ่าครับผมครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้เราก็สร้างแบบด้วยความ
ครับ
พิถีพิถันหน่อยเป็นพื้น
ด้วยความรัก ด้วยความรัก
ด้วยความรักพิถีพิถันเลยเป็นพื้นก็เป็นพื้นแกรนิต
อ่า ครับในในบ้านนะนะ
นะครับ
พื้นแกรนิตทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เป็นพื้นแกรนิตห้องนอนห้องนอนหนึ่งสองส่วนข้างนอกมันเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่า อ่าเป็นห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยกับห้องทานอาหารแล้วห้องครัวมันก็จะเป็นแกรนิโต
ครับ อืม ครับ
เป็นแกรนิโต
อันนี้อะไรครับนี่ ถังอะไร
อันนี้เป็นถังน้ำสำรองนะครับรองน้ำจากหลังนี้สองพันลิตร
อ๋อกี่ลิตรครับเนี่ยน่าจะพันสองพันใช่ไหมครับโอ้
สองพันลิตรแล้วตรงนี้
อันนี้ก็แพงแล้วเนี่ย
แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะมีตัวระบบกรองน้ำทั้งหลัง
นะครับ ครับ นี่นี่นี่
กรองน้ำทั้งหลังนะครับ
ครับ
อ่าเราจะมีกรองเป็นเรซิน
อืม ครับ
นะครับเรซิน
นี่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 
อาจจะมีสองส่วนนี้เป็นเรซินถังใหญ่
ครับ อ่า
นะครับชุดหนึ่งดักไว้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วนี่เป็นชุดที่สองดัก
อืม ครับอ่า
ดักเรซินแล้วนี่ก็จะเป็นพวกตัว ธาตุอ่าก็เรียกว่าดับกลิ่น
ครับ
นะครับแล้วก็แมกกานีสต่างๆซึ่งเราจะมีแท้งน้ำสำรองไว้ให้
อืมอืม ครับ
นะครับสองแท้ง
อ่า อ่า
เนี่ยนะครับสองแท้งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับเฮีย
อ่าอันนี้นะครับ
อ๋อ อันนี้สำรองไว้เลย
น่าใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นห้อง
นะครับ โอ้เยี่ยมเลย
ร้านได้เลยครับ
อันนี้อะไรครับนี่เดี๋ยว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 เพิ่งไปครับนี่นี่นี่
อันนี้เป็นฝรั่งกิมจู
ปลูกข้างๆบ้านนี่เลยนะครับ
ข้างบ้านเลยจะมีกิมจูแล้วก็มีหงเป่าสือนะฮะเนี่ยจะมีหงเป่าสือกิมจูจะมีสองต้นหงเป่าสือก็จะมีประมาณสามต้น
นะครับ อ๋อครับครับ ครับไม่เป็นไร อ่า ครับ อืมแล้วก็มี
นะครับข้างล่างก็มี
ก็มีอะไรเนี่ยเนี่ยนะครับ เท
เทพื้นรอบบ้าน
รอบบ้านว้าวนะครับเดิน
รอบบ้าน ไม่เดิน
เดินเดินสบายเลยนะครับเฮียเนี่ยทำดีมากเลย
ฮะ
ด้านหลังนี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นอีกต่างหากนะครับ
ขึ้นอีกต่างหาก
โอ้เยี่ยมนะครับ แล้วก็ข้างบ้านเนี่ยเขาจะเทปูนแบบนี้หมดเลยครับ
เทปูนเป็นผนังผนังกันดิน
อ่าผนังกันดินทั้งหมดเลยนะครับ
ผนังกันดินอันนี้ ครับก็ทำมาตรฐานนะครับพวกนี้ลงเข็มหมดนะครับ
อืม ครับครับ
ลงเข็มหมด
อ่าอ่าอ่า
นะครับอันนี้เราสร้างมาก็ประมาณสี่ห้าปีละสี่ปีห้าปีได้ละ
ครับ อ่า ครับครับ
นะครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปเฮียพาผมไปดูด้านหลังสักนิดนะครับ
ได้ครับ
อ่า
คือต้นไม้อันนี้ตอนเราก็จะพาไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นอินทผลัมนะครับเป็นบาฮีเหลืองนะครับ
อ่า ครับ
ทั้งสวนในนี้เนี่ยมันจะมีบาฮีเหลืองเนี่ยคือสามสิบเจ็ดต้น
อ๋อฮะ
แล้วก็เป็นโคเนซี่
ครับ ครับ
ห้าต้น
ครับ
แล้วก็บาฮีแดงสองต้นแล้วก็อัมเอสดาฮานเนี่ยจะมีสองต้น
อืม มันมันแตกต่างกันยังไงครับ นี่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 อย่างนี้
คือแต่ละสายพันธุ์เนี่ยคือถ้าเป็นบาฮีเหลืองซึ่งมันมีในท้องตลาดเป็นที่นิยมแล้วก็แพร่หลาย
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับมันก็เรียกว่าบาฮีเหลืองนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตที่เขาน่าสนใจก็จะเป็นพวกอัมเอสดาฮานนะครับซึ่งสองต้นนี้เป็นอัมเอสดาฮาน
ครับ ครับ อืมอันนี้ใช่ไหมครับ
นะครับอ่าอร่อยไม่ติดฝาด
อ่า โอ้ครับครับ
อร่อยไม่ติดฝาด
มะม่วงมีด้วย
อันนี้ก็เป็นมะม่วง
นะครับ
มหาชนก
อ่าอ่าครับ
นะครับแล้วนี่ก็เป็นน้ำดอกไม้
ไหนครับไหน
น้ำดอกไม้นี่ก็จะมีตรงนี้หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่สอง
อ่า ครับ
นะครับอ่าแล้วต้นนั้นก็เป็นต้นตัวผู้
อ่าอ่า อ๋อเอาไว้ผสมพันธุ์
อันนี้ ใช่ไปผสมพันธุ์เป็นของเราเอง
อ๋อแล้วนี่เสาไฟอะไรครับเฮีย
เอ่ออันนี้เป็นเสาไฟเพื่อเรามาใช้เพื่อความ ติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ระบบน้ำ
อ๋อครับครับ นี่ อันนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกอะไรครับ
นะระบบน้ำ อันนี้เป็นระบบน้ำนะครับ
อ่า
เป็นตัวระบบไดโวอันนี้เราจะ
ครับ
ตั้งโดยอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ อันนี้เราใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้คือการให้น้ำเนี่ยผ่านจ่ายระบบอินเทอร์เน็ต
อ่าอ่า โอ้โห
นะครับในสวนนะครับเราไม่อยู่สวนเราก็ใช้โทรศัพท์เปิดปิดได้
ครับบังคับด้วยโทรศัพท์ อ๋อครับครับนู่นมอเตอร์ครับกี่แรงครับเนี่ย
นะครับ อันนี้มันจะสองสองแรง
อืมครับเฮีย
สองแรงนะครับแล้วก็จะมี
อ่า
submerse
ครับ อืม แล้วแล้วแล้ว
submerse ก็อยู่ข้างในนะ submerse ก็อยู่ข้างใน
อ๋อครับ
submerse ก็อยู่ตรงนี้อันนี้บ่อน้ำ
เห็นแล้วครับ อ่า บ่อน้ำ
ความลึกเราตรงนี้จะสี่เมตร
ครับ ครับ
นะครับ แล้วที่สำคัญน้ำเราไม่มีเราไม่ขาดนะครับเพียงพอต่อการเกษตร
อืมครับ ครับ อืมครับผม
นะครับเพราะว่าบ่อเนี่ยเราขุดช่วงหน้าแล้ง
ครับ
นะครับซึ่งทำไมเราต้องขุดหน้าแล้งเพราะว่าเป็นระดับน้ำที่ต่ำสุดเมื่อต่ำสุดปุ๊บเมื่อถึงหน้าแล้งเนี่ยน้ำมันก็จะไม่แห้งเพราะเราขุดช่วงหน้าแล้ง
อ่า อืม ครับ ครับ อืมอืมอืมครับ
นะครับ